น้ำเพชร เพ็ญพิชาเงินทองดี เพลงขวัญ ขวัญข้าวคงศักดิ์
นิดา ยานิดาเตชนัน
ดรีม กมลชนกอัครสกุลวงศ์
ฝนมลิสากลิ่นพงษา
ตุกตาสุนิชากลิ่นหอม
มิ้นท์ณัฐรดาหอมบุปผา พิมมี่ดวงกมลราชลิน กีกี้ธัญรัตน์ไร่เรียง พิมพ์ พิมจิลาเจริญลักษณ์
เกตระดามณีวิสมิตนันท์แพลวแพลวนิติรัตน์แสนสิริ เนย เนยอาภา อาภากรพึ่งเมือง เกต เกตวรีพรบดี
วีนา ปวีนา ซิงห์ เฟิร์นเฟิร์น กนกวรรณเทพสุด แมนนี่ สุพิชยาคนโทเงิน
แพรพลอยศรีสวรรค์สุขีวัฒน์
ออมสิน วรินทร์ภูผาแร่
หนูดี ออนปริยาเนซ่ามามูดี
มาลัย มาลัยกาคาร
โน้ตวรรณภาแย้มภู